อ่าแต่เม็ดนี้จะเชื่อมอย่างชัดเจน นะครับ อ่าเรามาดูกัน นี่ครับเห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องจดจำให้ติดตา จดจำทั้งเนื้อพระธรรมชาติแล้วก็พุทธศิลป์ เห็นไหมครับมีความเป็นสันเป็นคม มีความเป็นสันเป็นคม เห็นไหมมีความเป็นสันเป็นคม เจออีกแล้วเจอเม็ดแดงๆอีกแล้วขอขยายนิดหนึ่ง อ่าขยายได้ นี่ครับ เจอเม็ดว่านสบู่เลือดก็ยิ้มได้แล้ว เห็นไหมยิ้มได้แล้ว ยิ้มเลยเห็นไหมครับยิ้มเลยเห็นไหม นี่ครับ อันนี้คือลักษณะของเนื้อพระจะเป็นเกล็ดๆลืมบอกไปที่บอกว่าเป็น เป็น เขาเรียกว่าจะเหมือนเกล็ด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 นะเหมือนเกล็ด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 เลยนะ มักจะเกิดกับพิมพ์กรรมการเห็นไหมครับเนื้อเป็นเกล็ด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 ถ้าเราถ้าเรามองมุมนี้แต่แข่งมุมนี้เนี่ย เป็นลักษณะออกเป็นเกล็ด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  ผิวลานลานหน่อยหนึ่ง แยกแยกลานลานอ่ะไม่รู้จะใช้คำไหนนะพี่น้อง เอาเป็นว่าคำไหนก็ช่างขอให้เราเข้าใจกันแล้วกัน โอ้สวยมากเลย นี่ครับ นี่ครับ แล้วถ้าเป็นพิมพ์กรรมการเนี่ยเขามักจะดูตำหนิซ่อนเร้นจุดหนึ่งก็คือตรงเนี้ยมักจะมีขีด ขีดเราดูที่มันมีขีดอย่างเขาว่าไหม นี่ มีขีดเห็นไหมครับ มีขีดเป็นตำหนิซ่อนเร้นน่ะมีขีด เห็นไหมครับ มักจะมีขีด เป็นขีดเนื้อเกินน่ะขีดเล็กๆอ่ะเห็นไหมคมๆเห็นไหม แต่ว่าตำหนิต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ สำคัญที่สุดเราต้องดูองค์รวมนะพี่น้องที่รักครับสำคัญ